我是王娟敏，大家都叫我 Juno。
ฉันชื่อจวนหมิง ทุกคนเรียกฉันว่าจูโน่ค่ะ
我做了很多交响乐啦，艺文活动。
ฉันเคยผลิตผลงานมากมาย ทั้งซิมโฟนี บัลเล่ต์หรือแม้แต่ละครเด็ก และการแสดงในคณะละครสัตว์ นั่นคืองานประเภทที่ฉันชอบที่สุดค่ะ คือกิจกรรมด้านศิลปะ
艺文活动，这个老师找我的时候呢，我就说 OK，我去看看。
แต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งก็คือธุรกิจขายตรง ในตอนนั้นฉันยังเป็นนักศึกษา และอาจารย์ของฉันเองเป็นคนเชิญชวน ตอนแรกฉันคิดแค่ว่าจะไปเรียนรู้วิธีการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งเท่านั้น เมื่อท่านชวนฉันก็ตอบไปว่าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อย
结果我听了第一场事业说明便成功，所以我觉得太完美了。
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ดิฉันได้เข้าร่วมงานบรรยายการเปิดโอกาสครั้งแรก ฉันก็คิดว่าไม่มีใครต้องการสิ่งนี้มากไปกว่าดิฉันอีกแล้ว นี่คืองานที่ฉันต้องการ มันสามารถช่วยเหลือผู้อื่น และในขณะเดียวกันก็ช่วยให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จได้ด้วย ฉันคิดว่านี่มันสมบูรณ์แบบเกินไปแล้ว
我选择 Life 帮助我们周围的朋友，他的身体健康的改善如此的神速。
ฉันเลือก LifeVantage เพราะเป็นบริษัทที่มหัศจรรย์มาก ฉันไม่คิดว่าจะมีบริษัทไหนอีกแล้ว ที่ผลิตภัณฑ์จะสามารถทำให้ผู้คนมีสุขภาพดีได้เท่ากับ LifeVantage สำหรับฉันแล้วผลิตภัณฑ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันได้เห็นกับตาตัวเองว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยให้สุขภาพของเพื่อนๆดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และน่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง
如此的令人满意，所以我相信它会成为世界第一的公司。
ฉันเชื่อว่า LifeVantage จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และอาจกลายเป็นธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกก็ได้
我这次得到 Life Venture Life Vantage 的这个理念一样，所以我还是会换一辆宾士车。
ครั้งนี้ที่ฉันได้รับรางวัล My Life Venture ฉันวางแผนว่าจะเปลี่ยนรถค่ะ แม้ว่าตอนนี้ฉันจะขับรถเบนซ์อยู่แล้ว แต่ฉันก็ยังชอบรถเบนซ์มาก เพราะมันเป็นตัวแทนของความปลอดภัย ซึ่งก็เข้าได้ดีกับปรัชญาของ LifeVantage ดังนั้นฉันจะอัปเกรดเป็นรถเบนซ์คันใหม่ค่ะ
我的一天总是非常的解决他们的问题。
ทุกวันนี้ชีวิตของฉันเติมเต็มมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วฉันจะทุ่มเทให้กับการฝึกอบรมทีมงานที่ฉันดูแล เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จ ในแต่ละวันจะเต็มไปด้วยการฝึกอบรม การพูดคุย และการพบปะเพื่อนใหม่ๆ ถ้าใครมีปัญหาอะไรฉันก็ยินดีที่จะแก้ไขให้
要在组织行销工作成功，并不误会。
หลายคนมักเข้าใจผิดว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรง คุณต้องใช้เวลามหาศาล ต้องมี connection เยอะ หรือต้องเป็นคนพูดเก่งมากๆ
本善，每个人都想帮助别人，帮助别人的工作，它真的很简单。
แต่ฉันเชื่อว่าโดยพื้นฐานแล้ว คนเราเป็นคนดี ทุกคนต่างเป็นคนที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น และธุรกิจขายตรงก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการช่วยเหลือผู้คน มันเรียบง่ายมากๆจริงๆค่ะ
希望呢，能够听做得非常的成功。
ฉันหวังว่าคนที่ได้ฟังเรื่องนี้จะจดจำไว้ว่าตราบใดที่คุณมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก คุณก็สามารถประสบความสำเร็จอย่างสูงในธุรกิจขายตรงได้
我想有一些话想对一些正在 Advantage 生意的好朋友。
ฉันมีคำพูดบางอย่างที่อยากจะฝากถึงคนที่กำลังก้าวหน้าในบริษัท และคนที่ยังไม่ได้เข้ามาใน LifeVantage นะคะ
当你选择清楚为什么选择 LifeVantage，还有选择组织行销这个产业。
เมื่อคุณเลือกอาชีพ คุณต้องมีความแน่วแน่ ในขณะเดียวกันก็ต้องตั้งเป้าหมาย และต้องคิดทบทวนด้วยว่าทำไมคุณจึงเลือก LifeVantage และเลือกเส้นทางธุรกิจขายตรงนี้
那我在这里最好的机会。
ฉันขอแนะนำทุกคนอย่างจริงใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าการเลือก LifeVantage อาจเป็นการตัดสินใจทางอาชีพที่ดีที่สุดที่คุณเคยทำมาในชีวิตเลยค่ะ